อ่ะ เอ่อแต่เดี๋ยวก่อนไปก่อนเราแยกเมื่อวานคลาสที่ได้ทำ exercise ร้องเพลงจีบกันกวนไหน เอ จีบกัน คือสองกลุ่มแรกอพอดีเวลาค่อนข้างจำกัดก็เลยไม่ได้ให้จีบกัน เดี๋ยวนี้ กลุ่มเพื่อนที่ได้ลองทำนะคะ ตัวอย่างหน่อย คือเราเป็นวอร์มเสียงวิธีคล้ายๆที่คุณครูแนะนำ ไม่ต้องการดังแต่ต้องการการสื่อสาร มีใครจำได้บ้างยกมือเป็นตัวอย่างอ่ะไหนลองทำให้ดูทำไงสองคนไปโชว์เพื่อนค่ะ ปลั๊กไม่ได้เสียบเอาไว้ตรงนี้ค่ะ อ่ะเอาใหม่นะคะ one two three ใครเริ่มก่อนเอ่ย โจทย์เราแอบแบบว่าเราคุยกันหน่อยนะคะคราวนี้อยากให้ ผู้ชายเริ่มก่อน จีบๆเลยนะ A ใช่ one two three go จีบเข้าไปจีบเข้าไป เขินด้วย ชวนไปเที่ยวหน่อย ขอเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์ อ่ะสรุป